สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะชวนมาทำขนมหยดน้ำไส้ถั่ว เป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทำง่ายมากๆ วัตถุดิบใช้ไม่กี่อย่างแล้วก็อร่อยด้วยใครชอบเดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ ที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่มิ้วกันก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิ้วกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกในส่วนของตัวไส้กันก่อนเลยนะคะ หาซื้อถั่วเขียวซีกแบบที่เขาเลาะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาด เจ็ดถึงแปด รอบแช่น้ำ สาม ชั่วโมง แล้วก็นำมาล้างน้ำอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ปูด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นำมานึ่งนะคะ ด้วยไฟกลางเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าใครไม่ใช้ถั่วเขียวแบบแม่มิ้วนะคะ สามารถที่จะทำเป็นไส้ถั่วแดงได้นะ หรือว่าจะดัดแปลงเป็นไส้อื่นๆได้ตามชอบเลยค่ะ นึ่งด้วยไฟกลาง ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่นึ่งครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวเม็ดถั่วกันนะคะ ว่าเขา มีความนุ่มแล้วหรือยังนะคะ ให้ใช้มือบี้แบบนี้ ถ้าละเอียดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะแต่ถ้าของใครยังไม่นุ่มแบบนี้นะคะ ก็นึ่งต่อนะ จากนั้นก็นำมาปั่นนะคะ เพื่อให้ได้เนื้อที่ละเอียด ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ แนะนำให้ใช้มือหรือว่าใช้ช้อนก็ค่อยๆบี้แบบนี้ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ จะปั่นนะคะ รวมกับน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็กะทินะคะ แม่มิ้วจะใช้กะทิของชาวเกาะแบบที่อบควันเทียนนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้แบบธรรมดาก็ได้ค่ะ เรียบร้อยก็นำไปปั่นนะคะ สักแป๊บหนึ่งให้เขาละเอียดเลยค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดว่าเขาละเอียดมากนะคะ ละเอียดพอประมาณนะคะ เอาตามแบบที่ชอบได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาผัดบนกระทะนะคะ จนเขาแห้งแล้วก็ได้เนื้อที่เนียนสามารถที่จะปั้นได้ไม่แตกหรือว่าไม่อ่อนเกินไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นเดี๋ยว จะคนไม่ทันจะไหม้นะคะ ผัดจนได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือร่อนไม่ติดกระทะแล้วนะคะ ลองเอามือจับนะคะ ถ้าปั้นได้แล้วก็ปิดไฟยกลงมาพักทิ้งไว้ให้เขาคลายร้อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปั้นเป็นทรงกลมหรือว่าทรงรีก็ได้ ขนาดไซส์ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ในส่วนของตัวไส้ที่ผัดมาแม่มิ้วจะใช้ไม่หมดนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำนิดเดียวนะ ไม่ต้องทำไส้เยอะแบบแม่มิ้วนะคะ อันนี้แม่มิ้วจะเก็บไว้ทำเมนูอื่นด้วยนะคะ นำแช่ตู้เย็นเอาไว้นะ ต่อไปมาทำตัวเนื้อขนมหยดน้ำกันเลยนะคะ ใช้แป้งมันในการทำค่ะ ใช้แป้งมันอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาก็จะมีแป้งเฉพาะนะ แต่ว่าในไทยหาซื้อยากนะคะ เราก็ใช้แป้งมันแทนได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สูตรนี้จะหวานอ่อนๆนะ ตัวเนื้อขนมข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้หวานมากก็ให้เพิ่มน้ำตาลทรายได้เลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายกับแป้งเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำเปล่าตามลงไปค่ะ สูตรนี้แม่มิ้วไม่ได้คิดเองนะคะ อันนี้ไปดูของช่องต่างประเทศมานะ ก็ดัดแปลงเล็กน้อยนะคะ ตามชอบค่ะ คนให้แป้งละลายดีก่อนนะคะ ค่อยนำไปตั้งไฟ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะจับตัวกันไวเกินไปนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้คนตลอดเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นก้อนนะ คนจนเขาข้นแล้วก็ได้ในลักษณะที่มีความใสแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีความหนืบประมาณแบบนี้ก็ปิดไฟ ยกลงแล้วก็นำไปใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลย อันนี้ก็เป็นถาดที่แม่มิ้วใช้อบขนมนะ หลุมของเขาก็อาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ ให้ตักตัวน้ำขนมนะคะ ตอนที่เขาร้อนๆเลยนะคะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ สามารถปรับไซส์ขนมได้ตามชอบนะ ขึ้นอยู่กับพิมพ์ของตัวเองนะ ปิดทับอีกรอบแบบนี้นะคะ ถาดนี้แม่มิ้วจะทำแค่สี่หลุมแบบนี้ค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วก็แรปพลาสติกหรือว่าหาฝามาปิดเอาไว้นำไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กลงหน่อยนึงนะคะ เป็นพิมพ์ที่ใช้ทำขนมวุ้นนะคะ ใช้ทำได้เหมือนกันนะ ตักตัวเนื้อขนมลงไปก่อน แล้วก็ใส่ไส้ ปิดทับอีกรอบด้วยเนื้อขนมค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะทำไม่เยอะนะคะ แต่ตัวไส้นะคะ ที่ทำเยอะเพราะว่าจะเก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะ ทำกินไม่เยอะนะคะ ก็แนะนำอย่าทำตัวไส้เยอะปรับลดได้เลยนะคะ ในขั้นตอนแรกที่ผัดตัวไส้กันนะคะ ต่อไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีพิมพ์ ทำง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ หาแผ่นพลาสติกแรปนะคะ ตักเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้เย็นนะคะ สามารถที่จะหาน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็นำตัวเนื้อขนมนะคะ หุ้มพลาสติกแบบนี้มัดด้วยหนังยางนะคะ แล้วก็นำไปแช่ได้ค่ะ แต่ถ้าใครมีตู้เย็นก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา สี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นแล้วนะคะ จะเห็นว่าเนื้อขนมของเขาก็จะเซตตัวขึ้นประมาณนึงนะ ใช้ไม้นะคะ แซะขอบๆค่ะ เพราะว่าขอบๆเขานะคะ จะติดนิดนึงค่ะ ด้านบนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานแล้ว นี่เลยนะ ก็จะได้เนื้อขนมชั้นนอกที่ใสๆแบบนี้เหมือนขนมวุ้นเลยนะคะ ตัวเนื้อขนมนะ จะไม่แข็งแล้วก็ไม่เหนียวไม่หนืบเกินไปนะคะ มันจะอ่อนนะคะ ละมุนพอดีนะคะ สำหรับตัวแม่มิ้วชอบนะ นำไปแช่เย็นแล้วก็ออกมาทานนะคะ มันก็จะคูลมากๆเลยนะ มันจะได้ความเย็นความหวาน แล้วก็ทานคู่กับตัวไส้ถั่วนะ อร่อยนะ ถ้าใครชอบไส้อื่นก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวไส้ได้ตามชอบเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เนื้อขนมตัววุ้นใสๆข้างนอกหรือว่าตัวหยดน้ำนะคะ จะมีความเด้งนะคะ ความเหนียวนิดๆนะคะ แต่ว่ามีความอ่อนละมุนนะ ต้องลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้นะคะว่ามัน มีรสชาติหรือรสสัมผัสยังไง ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ใครทำได้แบบไหนก็อย่าลืมมาเม้นบอกกัน ใครมีเมนูใหม่ๆก็แนะนำให้แม่มิ้วกันได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แม่มิ้วกันด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ